แล้วก็โปรเจกต์วันเกิดเห็นพี่ๆมันมีทุกคนไปเต็มเลย เดี๋ยวถ้าว่างอาจจะไปนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรจริงๆนะครับ Teetee ปลอดภัยแต่เมื่อวานแบบตกใจนิดนึง มานานหรือยังครับ มาประมาณสามนาที Happy Birthday ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับผม แล้วก็มาเลยนะครับ เดี๋ยวแบบจะไปนั่งไล่อ่านอีก ปังมาก นี่เป่าเค้กด้วย <laughs> ผมสั้นแล้วน่ารัก อ๋อ หรอ ตัดผม แต่นี่เริ่มยาวแหละ น้องตีทำผมสีอะไร น่าจะเป็นสีน้ำตาลหรือเปล่า ใช่สีน้ำตาล เมื่อกี้เห็น Teetee ไม่ได้จัดวันเกิดหรอคะ อ๋อ จริงๆมีครับ แต่ว่าแบบเป็นห่วงพี่ๆทุกคนด้วย แล้วก็แบบหลายๆเรื่องครับ แบบสถานการณ์เมื่อวานมันนั่นแหละครับทุกคน การเดินทางด้วยอะไรด้วยก็ครับ ตามนั้น <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยเจอกันงานอื่นก็ได้เนาะโอ้ยผมแบบต้องไปทำสีอะผมงอก อืมแก่แล้ว โอ้โห ของขวัญ ช่วงนี้ซ้อมหนักไหมครับ หนูตี ช่วงนี้ซ้อมครับ ซ้อมไปแฟนมีต บอกเลยว่าทุกคนต้องว้าวอะ <laughs> หมายถึงว่าทุกคนต้องรอดูเลยว่าแต่ละคนเนี่ยจะเอาโชว์ไหนไปให้ทุกคนดู Birthday ขอบคุณครับ วันนี้ซ้อมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยเลย เค้กอร่อยไหม อร่อย ผมเสียบ้างไหมลูกเสียครับ แต่ว่าก็เวลาสระผมก็ใส่แบบพวกครีมนวดหรือว่าแบบทรีทเมนต์อะไรเงี้ย ขอบคุณครับ วันเกิดทำอะไรครับ วันเกิดซ้อมครับ วันนั้นซื้อลิปสติกไลฟ์มิซูมิด้วย โอ้ย จริงเหรอ พักผ่อนเยอะๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอบคุณครับ ไหนวันนี้พี่ๆทำอะไรกัน ไหน ยี่สิบแล้ว แถวเปิดแถวแฟนอย่างเร็วใจจะขาดละบี <laughs> ต้องถามมามีมามีให้มีแฟนไหม มาเก็บโปรเจกต์ตีตีนะ อุ้ยตีเห็นแบบคาเฟ่อะน่าไปมาก แล้วก็เห็นจอที่ลีโด เห็นจอ เอ็ม บี เค เห็นพี่ๆไปเก็บโปรเจกต์ อยากไปถ่ายด้วยเลย แต่ว่าเดี๋ยวรอ ไม่รู้ว่ามีถึงเมื่อไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวรอเวลาว่าง อาจจะแอบแวบไป เค้กอร่อยไหม อร่อย <laughs> พักผ่อนเยอะๆด้วยนะครับ ได้ครับ ก็ช่วงนี้แบบการพักผ่อนเป็นสิ่งสำคัญนะทุกคน ขอบคุณครับ มีเมนแบบ Happy Birthday เต็มเลย น่ารักมาก ซินเจ้า ไปก่อนนะลูก โอเคครับ ดูดีดีไลฟ์และมีกำลังใจสอบเลย สู้ๆครับ เย็นนี้กินอะไรดี อยากกินส้มตำอะทุกคนเอาจริงๆเลย ตอนเนี้ย <laughs> คิดถึงทุกคนนะครับ ยังไม่ปิดเทอมเลย น้องตีเขาเป็นพี่ปอได้ไหม ได้เลย เออก็ อืม ทีมพี่แฟนสาวนะครับ จริงจริงๆปอ เอ้ย ไม่ใช่ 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 นี่ พี่ปอเป็นแบบนี้ เหมือนปะ <laughs> มานานยังลูกมาแป๊บหนึ่งครับ ไม่นานมาก เขาเป็นแพทจิ โอ้ยแพทจินี่เหมือนเลย แพทจิจะตาจะพูดละ เวลาเขาอยู่กับติเขาจะพูดแบบเสียงเบาๆเขาจะว่า พี่ติพี่ ผมอยากกินอันเนี้ยครับ พี่ติครับ อ่า เราจะทำอะไรกันต่อครับ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าพี่ติครับ <laughs> น้องแพทเป็นแบบนี้ครับ ฮัลโหล พี่ตี สวัสดีครับ เจอกันวันที่หกนะลูก โอเคครับ เจอกันครับ แล้ววันนี้มีกิมไฟ อี พี หนึ่งนะทุกคน ตอน Special อี พี Special อี พี ตอนแรก ใช่ เพิ่งมาดูน้องตีพูดใหม่ได้ไหมลูก สวัสดีครับ พี่ป๋อ เสียดายวันนี้น่าจะได้เห็นน้องตีแล้วแท้ ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่า เราต้องแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ลงไลฟ์กี่โมงคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวน่าจะไปแล้ว จริงๆวันนี้ที่มาไลฟ์คืออยากขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยที่มาอวยพรกัน ใช่ น่ารักมาก ติพยายามไล่อ่านอยู่นะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องงานเมื่อวานก็คือ เอ้ยงานวันนี้จริงๆ วันนี้ตอนเช้าเราต้องไปวันเกิดเนาะ แต่ว่าด้วยจากสถานการณ์เมื่อวานด้วยอะไรด้วย อืม จริงๆเมื่อวานแบบ พี่ๆก็คงตกใจเหมือนกันใช่ไหม แต่ว่า ถ้าปลอดภัยก็ดีแล้วครับ ไว้ค่อยมาเจอกันงานหน้านะ งานอื่นๆยังมีเยอะแยะ ที่เราจะได้เจอกันนะครับ ไม่ต้องเสียใจนะ ใช่ สุขสันต์วันเกิดนะขอบคุณครับ เหนื่อยไหมวันนี้ไม่เหนื่อยเลย งอแงเหรอลูก <laughs> ไม่ไม่ได้งอแงครับ ไหน ตีเหมือนเพิ่งตื่นเลย ไม่ใช่ไปไปไปซ้อมเต้นมาครับ อืม อยากให้อะไรของขวัญวันเกิดตัวเองไหมครับ อืม ไม่รู้สิครับ คิดก่อน แต่เรื่องราวของวันนี้ก็คือ เราก็กำลังซ้อมเต้นอยู่เราก็กิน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 แล้วแบบอยู่แป๊บหนึ่งพี่ปอก็บอกว่า เดี๋ยวไปซื้อน้ำเปล่าแป๊บหนึ่งนะอะไรเงี้ย สักแป๊บหนึ่งก็ถือมาพร้อมเค้ก เนี่ยที่กำลังอยู่หน้ากระจกกำลังแบบ ดึงหนวดอยู่ <laughs> แล้วเขาว่า Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ปีนี้ร้องไห้ไหม แอบร้องคนเดียว เวลาอ่าน เวลาพี่ๆอวยพร น่ารักมาก ตีทำหูแมวหน่อยได้ไหม นี่ครับ นี่มีเป่าเทียนด้วย เจ้าเด็กยี่สิบขวบแล้วเย่ๆครับนับ เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะไปแล้วนะ อุ้ยน่ารักมาก ยิ้มเยอะๆนะ ขอให้คำอวยพรที่พี่ๆมามีทุกคนอวยพรมาส่งกลับไปเหมือนกันนะครับ เช่นแบบมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆเลยด้วย กินข้าวยังครับ ยังไม่ได้กินครับ เฮ้ย ข้าวเที่ยงกินแล้ว แต่ข้าวเย็นยังไม่ได้กินครับทุกคน ตอนเที่ยงกิน บะหมี่แห้งหมูกรอบ อร่อยนะ หมูกรอบอร่อยมาก พูดจริง มันเป็นแบบผมขาวอ่ะ เกิดเดือนเดียวกันเลย Happy Birthday หน่อยได้ไหมครับ Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ยิ้มได้ในทุกๆวันนะครับ อื้อหือเหม็นแบบ ไหนอ่ะ เหม็นหาย เหม็นรันเร็วมาก เค้กพี่ปอให้อร่อยไหม อร่อย อยากมาไปวันเกิดพี่ปอแล้ว เร็วมาก ชิบพี่โป๋ไม่มาด้วยเหรอ ไม่มาครับ อ๋อวันนี้ตอนเช้า ตอนเช้าใช่ไหม ไม่ใช่เช้าสิ ตอนก่อนไปซ้อมเต้นอะ ตีไปทำบุญมาด้วย ไปทำบุญมา แล้วก็กรวดน้ำ ถวายสังฆทาน แล้วก็ฟังหลวงพี่สวด อยากเห็นน้องตีเวอร์ผมขาวเหรอ น่ารักไหม <laughs> ไหน อ่านเม้นต์ก่อนนะครับ Hi from Indonesia. Hi. ไหน คงจิโร่มาเหรอ เมื่อกี้เห็นพี่ก้องเหรอ หรือไม่ใช่ในติตาฝาดซังเฮโย I love you ไหนพี่ก้องจีเหรอ พี่ก้องจีโว ตีมีคนถามว่า ถามมีว่า ด้วงกับเธอเปิดกล้องวันไหนโอ้โห น่าจะ อาจจะ ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ว่าน่าจะในปีนี้ นะครับ ไหนอ่ะพี่ก้องจีโร่อ่ะ ทำแนวโน้มความเร็วใช่ปะ ทำแนวโน้มความเร็วคืออีหยังอ่ะ มันคืออะไรอะครับทำแนวโน้มความเร็ว จริงมาเป็นศัพท์วิดวาเลยคือ ทำแนวโน้มความเร็ว ทำแนวโน้มความเร็ว คือ คืออะไรล่ะครับ รีวิวพี่ก้องหน่อย จริงๆเนี่ยพี่ก้องเป็นพี่ชายที่น่ารักมากทุกคน เคยมีครั้งหนึ่งเดินเข้าเซเว่นไป อุ๊ย พูดได้ปะเนี่ย เคยมีครั้งหนึ่งนะครับ เดินเข้าร้านสะดวกซื้อไป แล้วแบบ ตีอยากกินนมมาก ตีก็ไปหยิบนมอ่ะ พี่ก้องบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จ่ายให้ อย่างนี้เลย อ้าวน้องป้อน้องก้องตัวปลอมค่ะทุกคน อ้าว อ้าว ทุกคน เขาบอกพี่ก้องแอคปลอมอ่ะ ตายแล้ว <laughs> เดี๋ยวโดนล้ออีกแน่เลยอ่ะ อืม แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าพูดจริง พูดจริง พี่ก้องใจดีมาก แต่ว่าพี่ๆทุกคนคือใจดีทุกคนเลยแบบ พี่อยู่พี่เซฟพี่โทเนี่ย ถึงเขาจะชอบแกล้งแต่ว่าเขาใจดีนะครับ ทุกคนเก็บเป็นความลับนะครับ ว่าติแอบ <laughs> คุยกับพี่ก้องแอคปลอม <laughs> แรงมาก เออ ห้ามแกล้งกันนะ ต้องมีคนอัดไปแกล้งแน่เลยอ่ะ <laughs> เอ็นดู ตลกอ่ะ <laughs> ตกใจเลยอ่ะ เหมือนพี่ก้องมาก พลังบวกเชิงลบมาก เมียว โอ้ ต้องโดนแซวแน่เลยอ่ะ รีวิวพี่เซฟหน่อย พี่เซฟเหรอครับ พี่เซฟเขาก็ แต่ว่าพี่เซฟเป็นคนแกล้ง แกล้งตีน้อยสุดเลย จริงๆนะ ตีตีเมนใครใน ดี เอ็ม ดี ครับ เมนทุกคนเลย ได้ไหม โอ้ยท้องร้อง เดี๋ยวจะไปแล้วนะครับทุกคน ใครแกล้งตีเยอะที่สุด พี่ก้อง ยี่สิบขวบยังดื้ออยู่ไหม ไม่ดื้อแล้ว ยี่สิบขวบคือ เป็นเด็กเรียบร้อย ครับผมก็จะบอกว่าวันนี้มีกี่หมื่นฟ้า Special อี พี ตอนแรกครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรเลยนะครับ ตีก็จะไป หลังจากนี้ก็จะไปนั่งเลื่อนไล่อ่าน แล้วก็สำหรับใครที่ตอนแรกตั้งใจจะมาเจอแต่ว่าเดินทางมาไกลก็ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็ให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ พักผ่อนเยอะๆนะครับ เราเจอกันได้ตามอีเวนต์ตลอดเลยนะ บ๊ายบายนะครับ รักมามีรักพี่ๆทุกคนนะ นี่รักพี่ๆมามีทุกคนนะครับ เดี๋ยวเราจะแอคสี่ท่าก่อนลงไลฟ์หนึ่ง สอง สาม สี่ บ๊ายบายครับ